วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่อง ภูมิศาสตร์ค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ geography
Geography
mean
ภูมิ
ศาสตร์นะคะคือตำแหน่งของจุดใดจุดหนึ่งของสถานที่นะคะ ที่ปรากฏอยู่บนพื้น โลกนะคะตามค่าของละติจูดและ ลองจิจูดนะคะ ถ้าจะพูดถึง ละติจูดแล้วก็ลองจิจูดนะคะ เราก็จะนึกถึงอะไรเป็นก่อนคะ
โลก
รูปโลกนะคะ ทีนี้คุณครูนะคะจะแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มอะไรคะ
ภาคเหนือค่ะ
ค่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
กลุ่มที่สามค่ะ
ภาคกลางค่ะ
กลุ่มที่สี่ค่ะ
ภาคตะวันออกค่ะ
กลุ่มที่ห้าค่ะ
ภาคตะวันตกค่ะ
กลุ่มที่หกค่ะ
ภาคใต้ค่ะ
ค่ะ รวมทั้งหมดมีกี่กลุ่มคะ
หกกลุ่มค่ะ
ค่ะหกกลุ่มนะคะ ทีนี้เราจะไปดูที่ อะไรคะ
แผนที่ประเทศไทยค่ะ
แผนที่ประเทศไทยของเรานะคะ ประเทศไทยของเรารวมมี พูดถึงภาคที่อยู่ ข้างบนสุดเลยค่ะคือ ภาคอะไร
ภาคเหนือค่ะ
ภาคเหนือมีกี่จังหวัด
29 จังหวัดค่ะ
ให้กลุ่มภาคเหนือตอบค่ะเลยหนึ่ง
แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน และอุตรดิตถ์
ค่ะ ต่อมาเป็น
มี
มีกี่จังหวัดคะ
20 จังหวัด
หนึ่งค่ะ
เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี
หมดยังคะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วต่อไปภาคกลางค่ะ ภาคกลางกี่จังหวัด
22 จังหวัด
หนึ่งค่ะ
จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สระบุรี นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี นครนายก กรุงเทพมหานคร สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และสมุทรปราการ
ค่ะต่อไปเป็นภาคตะวันออกค่ะ มีกี่จังหวัดคะ
7 จังหวัดค่ะ
หนึ่งค่ะ
จังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ
ต่อไปเป็นภาคตะวันตกค่ะ กี่จังหวัดคะ
5 จังหวัด
หนึ่งค่ะ
จังหวัดตาก ราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์
ค่ะ ต่อไปเป็นภาคใต้ค่ะ กี่จังหวัดคะ
14 จังหวัดค่ะ
หนึ่งค่ะ
ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สงขลา สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส
ค่ะ เรารู้จักแผนที่ประเทศไทยแล้วก็จะมารู้จักลักษณะภูมิลักษณ์สำคัญของ ภูมิภาคที่แสดงในแผนที่ในประเทศไทยของหนึ่งค่ะ ไล่มาเลยหนึ่ง
ทิวเขา
พร้อมกันค่ะ
ทิวเขา แม่น้ำภูเขา
ค่ะ
แม่น้ำ ป่าไม้
ค่ะต่อไป ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะประกอบด้วย 20 จังหวัดลักษณะของภูมิลักษณ์นะคะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีดังนี้ค่ะหนึ่งทิวเขาสอง
ป่าไม้
ค่ะ ต่อไป 3 ภาคกลางประกอบด้วย 22 จังหวัดนะคะ ลักษณะของภูมิลักษณ์ในภาคกลางมีดังนี้ค่ะหนึ่ง
ทิวเขา ที่ราบ แม่น้ำ ป่าไม้ ที่ราบชายฝั่งทะเล
ค่ะ ต่อไปภาคตะวันออกค่ะประกอบด้วย7จังหวัดค่ะหนึ่งค่ะ
ทิวเขา ที่ราบและแม่น้ำ ป่าไม้ เกาะ
ค่ะ ต่อไป 5 ภาคตะวันตกนะคะ ประกอบด้วย 5 จังหวัดนะคะ ลักษณะของภูมิลักษณ์ในภาคตะวันตกนะคะหนึ่งค่ะ
ทิวเขา ที่ราบและแม่น้ำ ป่าไม้ เกาะครับ
อันสุดท้ายค่ะคือภาคใต้ประกอบด้วย 14 จังหวัด ลักษณะภูมิลักษณ์ในภาคใต้นะคะหนึ่ง
ทิวเขา ที่ราบและแม่น้ำ ป่าไม้ เกาะและหมู่เกาะ แหลม ทะเลสาบสงขลา
ค่ะ
ชายหาดและอ่าวภาคใต้
ค่ะเก่งมากนะคะ ในภาคใต้นะคะ ก็จะมีโผล่เข้ามานะคะ ก็คือแหลมนะคะ มันจะมีอยู่สองแหลมคือแหลมอะไรคะหนึ่ง ตาลุมพุกจังหวัด นคร ค่ะเก่งมากค่ะปรบมือค่ะ อีกแหลมอันนึงค่ะ
แหลมโพค่ะ
จังหวัด
ปัตตานีค่ะ
ค่ะเก่งมากค่ะปรบมือค่ะ เรียนรู้จากภูมิศาสตร์เรียบร้อยแล้วสำหรับรูปโลกนะคะ ก็จะมีขั้วโลกเหนือกับขั้วโลก ใต้นะคะ เรียบร้อยแล้วแล้วก็เกี่ยวกับแผนที่ในประเทศไทยของเรานะคะ ประเทศไทยของเรามีกี่จังหวัด
70
ที่ เพิ่งเป็นจังหวัดใหม่ๆเลย
บึงกาฬค่ะ
ค่ะเก่งมากค่ะปรบมือค่ะ สำหรับวันนี้นะคะขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานเป็นเนื้อหาในการเรียนเรื่อง ภูมิศาสตร์นะคะ เป็นพื้นฐาน แล้วเราจะได้เรียนต่อในเชิงลึกอีกในช่วงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ คือม.1 ม.2 ม.3 ไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็สวัสดีค่ะ